ลูกชิ้นปลาต.รุ่งโรจน์นะฮะ5 แยก ณ ระนองนะครับร้านนี้เด็ดครับ ผมมาโดนบ่อยมากแต่วันนี้มาช้าฮะหมดเกลี้ยงเลย นี่ลวกเส้น โอเค ใส่ชามครับ ลูกชิ้นปลาร้านนี้เด็ดนะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นก็ดีเส้นเล็กเส้นหนึบมากชอบมากเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นไงตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้าน ต.รุ่งโรจน์ครับนี่ อยู่ก๋วยเตี๋ยวฮะเด็ดขาดมากร้านนี้ผมชอบมากเลยอ่ะชอบ ความแซ่บ ร้านนี้ลูกชิ้นปลาอร่อยมากครับชอบมากอันนี้ที่สั่งมาเป็นเส้นปลานะฮะ นี่ เส้นปลายำแห้ง โหนี่เส้นปลาก็คือลูกชิ้นมาเป็นเส้นๆนี่ฮะเป็นแบบหยดติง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 เลยมา ลุยฮะ อร่อย เส้นปลาเนี่ยนุ่ม แล้วก็รสชาติดีมาก เส้นปลามันที่มันเหมือนแป้งเยอะแต่นี่รู้เลยมันแบบเป็นลูกชิ้นเส้นๆเลย ดีแล้วดู กล้วยที่นี่แผ่นเบ้อเริ่มเลยใหญ่มาก เลยครับ อร่อยคือเขาปรุงมาให้ก็ดีแล้วนะแต่ปรุงเองแล้วยิ่งมันเข้าไปใหญ่ เลยฮะ และต่อมานะฮะบะหมี่แห้งยำครับเป็นบะหมี่เป๊าะด้วยเส้นใหญ่เห็นไหมนี่ มาเราปรุงกันเลย ตามสไตล์เราไม่พริกก็ไม่ใช่แล้ว นี่ มา ลุย บะหมี่เป๊าะดีมากเส้นดี แต่มันเขายังไม่ได้พิเศษ ชาม50 บาทลุยฮะ ซ้อนสามตำรวจไม่จับ มาลุยฮะ จริงๆก็ดีชอบจัง บะหมี่โฟครับผมนี่ วันนี้เรากินหลากหลายเส้นเลยนะครับพอสั่งเป็นบะหมี่โฟปุ๊บมันเป็นบะหมี่เส้นเล็กมา ร้านนี้เส้นเขาจะกรุบกรอบมากนะพูดเลย กรึบกรับกรึบกรับเลยอ่ะซึ่งผมชอบมาก แซ่บ มา บะหมี่ครับ ลุยฮะ เหมือนเวลาไปฮ่องกงอ่ะบะหมี่แบบดีดีมันจะกรอบมากลุยฮะ แล้วร้านนี้นะฮะพิเศษชามแค่50 บาท VIP 50 บาทเองลองมาดูนะฮะต.รุ่งโรจน์นะครับก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรง5 แยก ณ ระนองนะฮะร้านนี้สุดยอดเฉียบเด็ดขาดมาก